ต่อลายธงชาตินะครับ ตัดแผ่นขนาดตามที่เราต้องการ นี่อันนี้จะเป็น หินลับมีดนะครับ เอามาขูด ให้หน้า หน้าตัดมันได้ฉาก ถ้าหน้าตัดมันได้ฉากเวลาเราประกบ ต่อแผ่นกันมันก็จะแนบ แนบสนิทกันนะครับ ถ้ามันเอียงเวลาเราต่อมันก็จะไม่สนิท เราก็ตั้งจับ จับดูให้ตั้งให้ได้ฉากนี้นะครับ เราก็ถูตรงนี้ จับให้มันได้ฉากนะครับ ถูทั้งสองฝั่งนะครับ หินและมีดมันจะกิน เนียนมาก มันก็จะได้ฉากอย่างนี้ ทำทุกอันนะครับ ให้ได้ฉากแล้วเราก็ถู ทำไปอย่างนี้ทุกอันนะครับ มันก็จะได้ ได้หน้าตัดที่ตั้งฉาก มันก็จะได้ หน้าที่สัมผัสกันเรียบ รอยรอยตัดเราก็จะตรง หน้าสัมผัสเราก็จะตั้งฉากนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องมือที่จะต่อ ก็เอา ไม้บรรทัดเล็กอย่างนี้นะครับอันเล็กๆเราก็ แค่เอาแค่รวมเอามือจับรวมกัน ให้ติดกันนะครับไม่ต้องกดแน่นๆ ปล่อยน้ำยาไปเลย ปล่อยไปตามตรงที่ รอยต่อนะครับ อัดไปเยอะๆนะครับ แล้วก็เอาไม้บรรทัดทับไว้ นิ้วชี้ครับกดไม้บรรทัดไว้ นิ้วกลางกับนิ้วโป้งบีบ บีบให้พลาสติกมันแนบสนิทกัน แบบนี้ครับ กดค้างไว้สักพักนะครับ พอนั้นเราก็เอาตัวหนีบหนีบไว้ แบบนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องมือต่อ นั่นค้างไว้สักพักนะครับจนกว่ามันจะแห้ง สำหรับ ผมจะทำตัวนี้ไว้นะครับตัวต่ออะคริลิก เป็นอลูมิเนียม เรามาต่อต่อตัวนี้ นี่ครับมันก็อยู่ ถ้าสมมติเราไม่มีตัวนี้เราก็ทำอย่างนี้ได้ แต่ถ้ามีไอ้ตัวนี้มันก็จะแน่นขึ้นนะครับ ดูติดกันเลย ทีนี้ก็ ผมทำตัวนี้ไว้ ให้กันอะคริลิกมันเด้งออก เสียบไปอย่างนี้ นี่นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ เดินน้ำยาอัดไปเลย เดี๋ยวมันวิ่งไปเองนะครับน้ำยา เดินเยอะๆอัดไปเยอะๆ อัดน้ำยาไปเยอะเดี๋ยวเราขัดออกได้ เพราะความหนาของแผ่นสีแต่ละสีไม่ มันหนาไม่เท่ากันอยู่แล้วครับ ค่อยๆบีบ ตัวนี้มันจะ อัดน้ำยานะเยอะเราไม่ต้องกลัวติดนะครับ เพราะมันเป็นอลูมิเนียม แล้วก็ ค่อยๆอัดเข้าไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องอัดทีเดียวนะครับ สักพักนึงแล้วเราก็เติม เติมยาไป แล้วเราก็อัด ทำอย่างนี้อัด อัดทิ้งไว้สัก ยี่สิบนาทีก็ใช้ได้นะครับ ถ้าเรามีเครื่องมือ แต่ถ้าเรา เราไม่มีอะไรช่วย มันก็เราต้อง เอาไว้ให้มันนานหน่อย ให้มันแห้งสนิท แม่แรงอันนี้มันจะช่วยให้ หน้าสัมผัสรอยต่อ ของอะคริลิกแนบสนิทกันนะครับ ยิ่งเรากดมากมันก็ยิ่งสนิทมาก เวลาเราลนไฟ หรือเราเข้าแขนมันก็จะง่าย ไม่ต้องกลัวหลุด ตัวตัวนี้ สิบนาที ถึงยี่สิบนาทีก็ใช้ได้เลยครับ ถ้าไปแต่งหน้ากาก แน่นแต่งไงก็ไม่หลุด พอสักยี่สิบนาทีแล้วก็ออกครับ มันจะเหนียวหน่อยเพราะว่าเราอัดน้ำยาเยอะ ก็จะได้แบบนี้นะครับ มันจะมีรอยนิดหน่อยไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะเราต้องขัด ขัดนานอีกทีนะครับ เพราะว่าอะคริลิก ความหนามันจะไม่ไม่ค่อยเท่ากันนะครับ แต่สี ขัดก็เหมือนเดิมครับ ใช้ หินละมีด วางไว้นี่เลย หน้านี้ไม่ต้องขัดนะครับ เพราะ เวลาเราต่อพื้นมันเรียบ กดเรากดนี้พื้นตรงนี้มันจะเท่ากันอยู่แล้ว ขัดหน้าเดียว เราขัดไปเรื่อยนะครับจนกว่ามันจะเท่ากัน ถ้า ถ้าเราจะไปใช้เป็นแขนเราต้องขัดให้เท่ากันนะครับ ถ้าเราไปทำหน้ากากเราก็ไม่ ไม่ต้องขัดให้เท่ากันได้ แต่ถ้าแขนต้องให้เท่ากันจะได้เดินน้ำยาง่าย ขัดอย่างนี้นะครับเรื่อยๆ ถ้าไปขัดกับน้ำได้ยิ่งดีนะครับ จะขัดง่าย ก็ขัดไปจนกว่าจะเท่ากันนะครับ